Three, two, one.
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ เด็กชายกับคุณแต่คุณครับ วันนี้จะมาบอกการทำกระถางจากขุยมะพร้าวครับ อุปกรณ์มีดังนี้ครับ หนึ่งขุยมะพร้าวสองแป้งเปียกสามน้ำเต้าขั้นที่หนึ่งใส่แป้งมันลงไป
ขั้นที่สองเทน้ำลงไปครับ
ขั้นที่สามคนให้เข้ากัน นี่ไง นี่มันจะกลายเป็นกระถางเนี่ย นี่ก็แป้งเปียก ไม่ตั้งเตา เริ่มจะแป้งเปียกนะครับ ทำไมมันติดอย่างนี้เนี่ย นี่มันอะไรเนี่ย
What?
ทำแบบนี้ได้ไหมอ่ะ มันปลูกแบบนี้เหรอ
ใช่
แล้วก็กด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 
กดกดให้มันติดขอบ
สองมือเลย
เอาแล้ว
เอาใส่ดินให้แม่อีกหน่อยหนึ่งนะ
แม่ล้างมือ
อ่ะไปล้างมือกัน เนี่ยปลูกผักชีได้แล้วเนี่ย
โอเคเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้นะ ตากแดด1-2 วัน ก็จะได้กระถางสวยๆแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
20 บาท แต่จ่ายตังค์ ครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวนะอยู่แค่นี้แค่นี้ก่อน อ่ะขอตั้งก่อน
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ไปไหนก็ไปก่อน
ใส่รถเลย
เดี๋ยวนะนี่ลูก นี่พี่กิ๊ก ระวังรถนะระวังรถ
อุ้ย จะแบกก็เหรอ เอ้า